ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่พวกเรา Team Frigid นะครับผมสำหรับครั้งนี้ฮะเราก็มาอยู่ในการแข่งแวนวีนะครับผมเป็นในช่วงของบล็อก D-V S ศูนย์ ห้า นั่นเองนะครับผมคุยคำบรรยายครับผมผมฟิจิตฟูรี่ดีครับผม
ครับแล้วผมฟิจิตผมได้เลยสามครับ
ครับก็เป็นการเจอกันระหว่างทางฝั่งซ้ายฮะคางเงโร่นะครับผมและทางฝั่งขวานะครับผมก็จะเป็นเกรทเนเจอร์นั่นเองนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับผม จังหวะนี้ก็เลือกไปก่อนหลังเรียบร้อยแล้วนะฮะทั้งฝั่งของเกรทเนเจอร์จะได้เป็นฝ่ายบุกก่อนนั่นเอง นะครับผม เปลี่ยนมือกันไปฮะ แล้ว stand up Vanguard มาฮะเข้า turn จั่วครับผมคุณชัยวัฒน์ ride มาฮะเป็นเทปปิ้งแคทฮะจั่วหนึ่งแล้วผ่าน turn เลย
ครับผมเข้า turn ทางฝั่ง ไคโรผมละ ride เป็นเอลโมครับผม หยิบ Quick Shield กันไป แล้วตีเลยฮะ แล้ว take ไปเลยได้เช็คไม่มีอะไรครับผ่าน turn
แล้วทางฝั่งคุณชัยวัฒน์ฮะ ride มาเป็นนกแก้วผู้กันฮะ แล้ว counter blast หนึ่งครับผมเมื่อลงฮะเปิดเจ็ดใบฮะหยิบเอาเกรดสามหนึ่งใบขึ้นมือครับผมบวก power สามพันด้วยฮะ หัวสิบสองครับผม แล้วจะลงอะไรมาหูบหรือเปล่า มาไหมมาไหมและ หวดเลยฮะผม ได้มาเป็น quick shield ฮะ ได้มาครับผมเป็นอิสเบลฮะอ่าแล้วผ่านเลยครับผม
ครับแล้วเข้า turn ทางฝั่ง ไคอีกรอบนึงฮะแล้ว ride เป็น มังกรฮะ แล้วไม่มีอะไรฮะตีเลยฮะไม่มีอะไร หมื่นห้าครับผมแล้วได้มาเป็นหมื่นห้าเลยครับ drive check เป็น critical trigger ครับผ่าน turn
เข้า turn ทางฝั่งคุณชัยวัฒน์ฮะ ride มาครับผม Guardian of Truth Rock นั่นเองฮะมันจะได้ Gift Force อ่าขออภัยฮะ Excel ทู ครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ และอ่าเอาการ์ดหนึ่งใบครับ จากมือเข้า soul ฮะ เปิดสามใบครับผมเลือกเกรดสามนะครับผมทั้งหมดนั้นขึ้นมือที่เหลือเอาทิ้งนะครับผมแต่ถ้าหากว่าเอาเกรดสามเข้า soul นะครับผมเกรดสามทุกใบนะครับ จะได้บวกห้าพันนั่นเอง นะฮะแล้ว call มาเลยฮะตะกี้เปิดมาได้ heal trigger ฮะได้ heal ขึ้นมือไปฮะ แล้ว call เกรดหนึ่งลงมาครับผม น้องเลเมอร์นะครับผม และ หวดโจมตีเลยฮะ ได้เช็ค no trigger และ critical trigger ฮะ ขีให้ van ฮะ พลังให้ heal trigger ครับผม take ไปฮะ heal trigger บวกระเบิดและคี trigger critical trigger ครับผม ยืนสามหมื่นฮะ แต่ยังเข้าอยู่ครับผม โอ้โหสามหมื่นพอดีเป๊ะฮะ ขอห้าพันฮะ และ take ไปฮะ โอ้ แต่ได้ heal trigger ครับ และ skill ของร็อกครับผม retire นะครับผม และจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ และผ่านเธอเลยฮะ
ครับเขากลับเข้า turn ทางฝั่งคางงี้ฮะ แล้วสับมาเป็น ride ครับผม เป็น ลอคีเปอร์ดราก้อนครับผม นี่ก็เป็น unit ใบ เก่าแล้วแหละสอง บี เอส ศูนย์สามฮะ ครับผมแล้วลงมาเป็นฮิชาร์ครับผมกด skill counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งครับ จั่วหนึ่งแล้วเดกาเอ retire rear guard แถวหลังหนึ่งใบ แล้ว skill ของดากอนิกลอคีเปอร์ผมบอกว่าถ้าอีกฝั่งมี rear guard แถวหลัง บวกให้ unit ทุกใบห้าพันครับผม แล้วถ้าอีกฝั่งมีเกรดสามแล้วไม่มี rear guard สักใบเลยเนี่ย ก็จะบวกอีกห้าพันด้วยครับผม ถ้าว่า turn นี้ unit ทุกใบบวกหนึ่งหมื่นครับผม แล้วมาด้านข้างผมเป็น Blazing Flare Dragon ครับผม แล้ว van ตีเลยฮะ แรงๆครับผมแล้ว take ไม่มีฮะ ได้สองก็ไม่มีเหมือนกันครับผม ได้ไป dam เดียว ตกเป็น critical trigger ฮะ แต่ยังเข้าอยู่ดีครับผม skill Blazing Flare บอกว่าเมื่อตีผมสามารถ soul charge หนึ่ง ระบบพลังโจมตีให้ตัวเองด้วยครับผม แล้ว take อีก dam ฮะ คุณชัยวัฒน์อยากได้ dam ไปเล่นต่อ แต่อีกข้างตีฮะ soul charge เรื่อยๆด้วยผม แล้ว take อีกหนึ่ง take หนึ่ง damage เลยครับผม แล้วผ่าน turn ฮะ มีแค่นี้เลย
กลับเข้า turn คุณชัยวัฒน์ฮะ หลังจากเล่นล็อกแล้วฮะเปลี่ยนฐานเลยครับผมเป็นอิซาเบลฮะ Accel ทูนะผมอิซาเบลว่าผมเมื่อลงฮะ เปิดดู top สามใบครับผมเลือกเรียงได้นั่นเองฮะ โอ้โห แล้วเปิดมานี่เหมือนจะเหลืองล้วนเลยครับผม แต่ว่าคราวนี้พอเป็น Great Nature เนี่ย น่าจะมีเทคที่โม่ top อยู่นะครับผม โอ้ แอบหัวตึงอยู่นะช็อตนี้ แล้วลงมาเป็นโมโนคูลัสไทเกอร์ครับผม แล้วก็กอริลล่าครับ ใบสุดชอบสุดจ้าบของน้องชัยวัฒน์นะผม
นะครับว่าเป็นการในดวงใจนะฮะใบนี้
ใช่ ขนาดไม่มี Accel ทู นะครับผมอ่าขออภัยไม่มีไม่มีสัญลักษณ์ Accel นะเขายังชอบขนาดนี้ เรียกได้ว่า ใส่ deck แบบไม่คิดเลยนะครับผม ทำให้ติดใช้ soul เยอะนี่ โพลาริสก็เอาใส่อะ
อ๋อแล้วว่า อีกนิดนึงผมว่า ride van ละ
<laughs>
แต่เสียดาย ride van ไม่เก่ง
นี่ อันนี้อาจจะต้องคิดนานนิดนึงครับผม เพราะว่าทางฝั่งของคางเงโร่นี่มี skill ตอนเข้า battle phase ครับผม skill ว่ายังไงบ้างครับผลหน้าในสามครับ
skill บอกว่า ในช่วงเริ่มต้น Battle Phase ของ แต่ละฝ่ายผม สามารถ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง อ่า อะไรนะ <laughs> เลือก rear guard ของอีกฝั่งตามจำนวนการ์ด rear guard ของเราและของอีกฝั่งทุกๆสามใบ แล้วบายฮะ แล้วก็ตอนจบ turn จะเอากลับมา
ครับ ก็ยิงกับ Great Nature ฮะที่เป็น deck โปรยตีนะครับผมพอโดนบายแบบนี้ฮะ ก็น่าจะต้องหา ใบอื่นๆเนี่ยมาลงมาเพื่อเป็น decoy เอาไปบายแทนนะ เพื่อให้ตัวตียังอยู่ เรากด skill ของ อิซาเบลครับผม เพิ่งลงมาโมทอไปฮะ เป็น critical trigger ครับผมบวกหมื่นห้าไปฮะ แล้วก็ใบที่โมฮะกลับขึ้นมือฮะ เพราะว่าจะได้สองเทงนะเนื่องจากว่าอิซาเบลร่างสองด้วยครับผม ไม่ว่าจะโม่เป็นอะไรฮะก็จะ ถือว่าเป็นทั้ง normal unit และ trigger unit นะ ได้ run effect สอง effect เลย แล้ว เหมือนจะลงชานัวลงมานะครับผม แล้วก็อิซาเบลอีกหนึ่งใบฮะเปิดสามใบครับผม ลงมาเรียงแป๊บหนึ่งฮะ เรียบร้อยครับ จังหวะนี้จะ เอาคีย์ลงมาครับผม แต่พอเอาคีย์ลงมาแบบนี้ฮะ มานับเรียดีๆแล้วผม คราวนี้ต้องบายสามใบใช่ไหมครับหัวหน้าเลยสามครับ
ใช่ครับผมเพราะตอนนี้ถ้าลงครีเข้ามาก็จะเป็น unit rear guard ทั้งหมดเก้าใบเลยฮะ
ใช่ฮะ
เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย
ยิงกับเด็กที่ต้องโปรเยอะๆนี่ก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับผม แล้ว
อืม
ถ้าหากว่าต้อง เอาตัวของแถวหลังออกไปนะครับเพื่อที่จะมีแถวหน้าในการโจมตีทำ wave เนี่ย ก็เท่ากับว่าตัวของ skill van อีกฝั่งก็จะทำงาน ด้วยการบวก ห้าพัน นะแบบชิวๆนะครับผม
ใช่ครับผมเพราะว่า skill อ่า continue ของ Lawkeeper เนี่ยมันข้าม turn ด้วยนะ
ใช้ใช้คำว่า
ทำให้ยืนหมื่นแปด
กดกดตอน Battle Phase ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ ยืนหมื่นแปดเลยนะนอก turn
คราวนี้น้องชัยวัฒน์ฮะโปรยมาหมดเลยครับคราวนี้ฮะ บอกอ่ะเนี่ยผมเอาเป็น decoy ให้หมดเลย เท่าที่ดูจากทรงนะฮะ น่าจะแถวหลังฮะที่จะเอาออก นะครับผม ต้อง manage ดีๆ
แน่นอนฮะพี่ พี่อยากได้เท่าไหร่เอาไปให้หมดเลยครับ
ถึงกับเครียดกันเลยทีเดียวฮะพอเจออะไรอย่างนี้แล้วกด skill อิซาเบลฮะ run text ใครน่าจะ run text อิซาเบลซ้ำครับผม เรียงกองฮะแล้ว เชียร์ เชียร์หมื่นครับผมแถวหน้า เข้า battle phase ฮะ skill มาครับหัวหน้าเลยสามครับ
ครับผมกดคาราบัสหนึ่งโซบัสหนึ่งครับผมแล้ว เอ่อบายลงกันสามใบครับผมพอบอร์ดตอนนี้มีสิบเอ็ดใบ แล้วมาฮะบวกแถวหน้าเอ้ยบวก unit ทุกใบห้าพันครับผม แหมได้ทั้งลุกทั้งรับจริง
แต่ว่าตัวตี
แต่ก็ยังตีเข้าอยู่ใช่ไหมฮะ
เข้าอยู่ครับเพราะมีเชียร์หมื่นฮะ จากอิสเบลร่างสอง แล้วเอาอิซาเบลหวดก่อนเลยครับผม สองหมื่นสองพันเท่านั้น และไม่ต่อนะฮะ ตามด้วยโมโนคูลัสไทเกอร์ครับผม หวดโจมตีฮะทำการโม่ครับผมและจวนหนึ่ง ตีท้ายอีกฝั่งฮะแล้วสามารถจิ้มสามตัวบวก ห้าพัน ได้ครับผม จิ้มไปที่โมโนคูลัสไทเกอร์ฮะ กอริลล่าแล้วก็อิซาเบลครับผม ตีไปแล้วก็ไม่เป็นไรฮะ จะให้เขา ลุกขึ้นมาให้ได้ฮะ เพราะมี กอริลล่าอยู่ครับผม แล้วเหมือนว่าจะ soul blast พอด้วยครับสำหรับกอริลล่าครับ และ take ไปไม่ต่อฮะกอริลล่าตีต่อเลยครับผม ตามมาด้วยอิสเบลฮะ อิสเบลล่างหนึ่งฮะ rear guard ฮะ และ take ไปจ่อที่ห้า dam ฮะ มาแล้ว vanguard หวดโจมตีฮะสองหมื่นสองพันฮะแล้วเรียงมาแล้วครับผม หนึ่ง trig มาแน่ฮะ เอ็ม ซี ฮะน่าจะต้องกาดสักขอสอง trigger ฮะ แล้วยังไงฮะกาดมาแล้วครับผม สอง trigger แล้วได้มาครับ heal trigger ครับผม เหมือนจะให้ที่ van หรือเปล่าฮะ heal ไม่ได้ครับผมแต่ให้ ให้ van หรือเปล่า เป็นให้ที่ โมโนคูลัสไทเกอร์ฮะ
<clears throat>
อ๋อไม่ฮะเปลี่ยนใจฮะให้ van เนี่ยนะฮะและอีกใบหนึ่งไม่มาครับผม เรียงไว้ไม่ถึงฮะ และ skill ของกอริลล่าฮะ soul blast ห้าฮะระเบิดบอร์ดฮะแล้วจับลุกครับผม ใครก็ตามที่พลังเกินเกณฑ์ฮะลุกขึ้นมาให้หมดนะผม และต้องการกันใหม่อีกรอบฮะแล้วมือ เอ็ม ซี แค่สามใบ take ไปฮะและเรียบร้อยครับไม่ใช่ heal trigger จบเกมกันไปฮะผู้ชนะเป็นฝ่ายของคุณชัยวัฒน์เกรทเนเจอร์นั่นเองครับผม โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับคู่ระหว่างทางฝั่งของ Great Nature เจอกับคางเงโร่นะครับผม ทางฝั่งหัวหน้าในสั่งครับคิดเห็นยังไงครับกับตัวของ Dragonic Lawkeeper ครับผม
ครับผมก็เป็น unit ตัว อ่าที่ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ <laughs> เรียกว่ามันออกมานานแล้วครับผมแล้วก็ไม่ได้มี skill ที่หวือหวาขนาดนั้นครับผมค่อนข้างเฉพาะทางครับผม ซึ่งอ่าพวกเราก็ยกมาเป็นเคสนี้เนาะอย่างที่เจอกับตัวเ r เนเจอร์หรือ deck อะไรก็ตามที่แห่ตีเยอะๆครับผม ซึ่งด้วยความที่ตัว อ่า ตัว Lawkeeper เนี่ยมี skill ในการ bind rear guard ครับผม ในทั้ง Battle Phase ของเราและ Battle Phase ของเขาด้วย แล้วปั๊มพลังให้ตัวเองนะครับผม มันจะทำให้ตัว deck เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้ง โจมตีแล้วก็ป้องกันไปในตัวด้วยครับผม แถมเรายังมีอ่าตัวที่มาพร้อมกันครับผมอย่างอ่า Blazing Flare Dragon ที่มี skill ในการ retire แล้วก็เติม soul ไปด้วยครับผม จึงทำให้ตัวอ่า Lawkeeper เนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายขึ้น เพราะว่าตัว Blazing Flare เนี่ยครับผมก็จะมาช่วยในการยิงบอร์ดครับผมให้ทำให้แถวหน้าเขาโล่งครับผมแล้วกด skill ของ ตัว Lawkeeper ในช่วง Battle Phase ที่จะบายแถวหลัง อีกฝั่งให้ได้เยอะๆครับผม ก็เท่ากับว่าจะทำให้อ่า สนามเนี่ยตีแรงกันหมดเลยฮะตีข้ามเส้น เรียกว่าสองหมื่นสามหมื่นก็มีเหมือนกัน ครับผมอย่างที่เห็น แล้วทางฝั่งอ่าคุณพีดีคิดเห็นยังไงกับช้างบ้างฮะ
ครับก็สำหรับล็อกครับผมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อ่า จะยัดใส่ deck ไว้เนื่องจากว่าตัวของเกรดสามนะครับผมของ เกรท เนเจอร์ เนี่ยปัจจุบันก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมรวมถึง Q Trigger ด้วยที่เป็นเกรดสามนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอิซาเบลร่างหนึ่งอิซาเบลร่างสองนะครับผมชานัวนะครับผมอย่างน้องชายก็ใส่กอริลลาขึ้นมาอีก นะครับผมนอกจากนี้ฮะส่วนใหญ่แล้วนะครับผมก็ต้อง ใน turn ที่เราจะไปก่อนขึ้นเกรดสามก่อนนะครับผมสำหรับใน patch นี้เนี่ยเท่าที่ดูนะครับผม สำหรับล็อกเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะถือว่า ดีในรายแรกนะครับผมถ้าหากว่ายิ่งโม่ดีๆด้วยนี่ มือบวกแน่นอน นะครับผมแถมยังแห่ได้ด้วยเพราะส่วนใหญ่ครับ skill ส่วนใหญ่ของอิซาเบลก็จะเป็นขอเป็น ride สองซะส่วนใหญ่ นะครับผมฉะนั้นล็อกก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนั่นเองนะครับผมสำหรับบุคคลเล่นเกมเนเจอร์แต่ว่า value อะไรอย่างนี้ก็จะขึ้นอยู่กับ ดวงของทุกคนที่โม่ออกมาเลยนะครับผมบวกกับว่าบนมือมีอะไรด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่ายัดไปแล้วไม่ได้จั่วคืนนี่ก็ จะ ขาดทุนเอาเปล่าๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ต้องขอกราบขอบคุณนะท่อน้ำเลี้ยงของพวกเรานะครับผมสำหรับ Membership นะครับผมทุกในในในทุกระดับเลยนะครับผมที่อ่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้เราฮะทำให้เราสามารถที่ทำคลิปอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็ต้องขอกราบขอบคุณสำหรับการสนับสนุนจริงๆครับผม แล้วนอกจากนี้ฮะสำหรับท่านใดนะครับผมที่อาจจะไม่มีทุนทรัพย์ในการสนับสนุนทางด้านของ Membership นะผมก็สามารถที่จะสนับสนุนพวกเราง่ายๆนะครับผมด้วยการกด Subscribe กดไลค์หรือกดอ่าคอมเมนต์ให้กับพวกเรานะครับผมมันง่ายและทุกท่านสามารถเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลานะครับผมทุกท่านสามารถเข้ามาพิมพ์ discuss กันด้วยกันกดคอมเมนต์เข้ามานั่นเองนะครับผมเพื่อเพิ่มยอด engage ให้กับพวกเรานะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนพวกเราแล้วนะครับผมสำหรับครั้งนี้พวกเราขอลาไปก่อนเจอกันหน้ากราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากติดตามงานแข่ง Cardfight Vanguard format ภาษาไทย สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Team Frigid
โดยทางเราจะมี replay การแข่งขันประจำสัปดาห์ vlog งานใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลของ Cardfight Vanguard ภาษาไทย และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรา TSK Game หากว่าท่านใดอยากลองทำเกมเป็นของตัวเอง
หรืออยากได้คำปรึกษาในการสร้างเกม
ก็สามารถติดต่อที่หน้าเพจ TSK Game ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับเพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน
เพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน